สวัสดีครับต้นเช้าครับ มาย่ำดวงน้ำกันเด้อครับเด้อครับ ว่าสีได้ก็บ่ได้ครับ มันดุนนึกน้ำกันนะครับเด้อผมใส่ลงไป20 10หลังครับ ว่ามันติดถือก็บ่ถือครับ มาดูครับหลังแรกครับเป็นไงครับ โอ้โหไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะครับ มาดูด้วยกันครับหลังที่สองนะครับ ว่ามันจะโดนไม่โดนนะครับ หลังที่สองก็ไม่โดนนะครับ โอ้โห เป็นว่า ฝนก็ตก หนูจะโดนไม่โดนนะครับ หลังที่สาม โดนไม่โดนไม่โดนอีกแล้วครับ ดูนะครับ วิธีการใส่ด้วงใส่อะไรครับ ใส่ในป่าหญ้านะครับ นี่ก็ไม่โดนนะครับ สามหลังไม่โดนพอหลังเลยครับ มีแต่นก แต่แต้วแล้วครับ อยู่ป่าหญ้านะครับ มาใส่ด้วงใส่อะไรอยู่10หลังครับว่ามันจะโดนไม่โดนนะครับ กู้ไปสามหลังแล้วครับ มาดูหลังที่สี่นะครับ ว่ามันจะโดนไม่โดนนะครับ โอ้โห มันจะโดนไม่โดน ดูหลังที่สี่นั้นดูด้วยกันนะครับ ว่ามันจะโดนไม่โดน โอ้โหพระเจ้าจอดคืออะไรนะครับ โอ้โห มันตัวอะไรกันวะนี่ครับเป็นหนูนี่เนี่ยครับ สุดยอดแล้วครับ หลังที่สี่ก็โดนไปแล้วครับ อย่างสวยงามนะครับ กู้ไปสามหลังมาโดนหลังที่สี่นะครับ นะครับว่ามันจะโดนไม่โดนนะครับ หลังที่ห้าโดนไหมครับ โอ้โหหลังที่ห้าก็ไม่โดนนะครับ หลังที่ห้าไม่โดนนะครับ หลังที่หกแล้วครับหลังสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้ายมันจะโดนไม่โดนนะครับ หลังสุดท้ายก็ไม่โดนนะครับโอ้โห วันนี้ที่ได้กินน้ำพริกไหมครับ หลังที่ห้าไม่โดนนะครับ สุดท้ายแล้วครับ แจ๋ว